สวัสดีค่ะ Sayrung ชาวสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญค่ะ ชาวสวนมะยงชิดอยากร้องไห้ Sayrung ห่อไม่ทันค่ะคุณค่ะดู นกค่ะคุณนก นกค่ะ นกกินมะยงชิด Sayrung ลูกใหญ่มาก ลูกลูกนี้น่าจะเท่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์เลยค่ะคุณ นกค่ะ นก นกขโมยกินมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung ค่ะคุณค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือผลผลิตที่ชาวสวนมายงชิดห่อไม่ทันค่ะ พอเราห่อไม่ทันเนี่ย นกก็เสร็จนกค่ะ เสร็จนกเสร็จกระรอกค่ะ ดูแล้วมันกินไว้ดูสิ ลูกใหญ่มาก มันคงอร่อยมากแล้วค่ะคุณขา ชาวสวนมะยงชิดอยากร้องไห้ค่ะ ห่อไม่ทันเสร็จนกเสร็จกระรอกค่ะสวัสดีค่ะ